หลายคนจะได้เนาะ ขายนี่กะ เห็นหลายคันอยู่ได้ผ่านไปผ่านมาเลย
แม่นสายนี่มีหาคัน
เออ
ข่อยคันที่หา <laughs> มาซ่า
เพราะมันแล้วแต่ถึกจังหวะเนาะ
พอป่ะ รวมไม่ใช่บุรีเด้อ
จังหวะของมัน
ฮะเป็นเจ้าภาพ
<laughs> จะว่า
ไอ้ว่าตอนไหนนะมาพัด
มันกระเทินในโรงเรียนนั่นเนาะไปน้ำมูนะ
มาพัดน้ำเนี่ย
ว้าวผู้ว่าวให้ได้เนาะ ยืนเสือดำใส่เกงยีนขาเครื่องว่าสั่นป้า
มาเด้อมาส่งน้ำก้อนได้นี่ใช่ไหมค่านี่
โอ้ยเนาะ ขายได้ไหนเนาะ
ผมเรื่องพิษบ่นี่ แม่นเด้อ
ขายส่งขายได้นี่นะ
สิแม่นอยู่มั้งเนาะ
อันท่านไอ้ท่านค่าน้อยค่อยหวังบ่
ชื่อห้าน ถูกต้องได้ค่ะ
<laughs>
เอาตัวนี้ก่อน
เอาลงไปตู้กันนะเอาไว้ในตู้กันเพราะว่ามันนั่นนี่ละลายไว้
เอาน้ำก้อนก่อน เอาไปไว้ในตู้ก่อนก็ได้
โอ้มาขายสอบมาทะได้เลย
จัก รวมหมดเลย ฮะ
เออขายตู้ เพราะว่ามันละลายได้เข้าตู้เลย ได้ค่อยออกมานี่ กับสบายดีนะสวัสดีพี่น้องพอข้าเพิ่นมาส่งน้ำ
วางบนกระสอบมาแล้ว
แต่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย
เปิดไว้นะ ลงบนกระสอบ
เจ้ากับผ้าเอาลงแล้วเนาะถามราคาก่อนกว่า ข่อยสิมีเงินเอาเจ้าอยู่บ่นี่นะ
โอ้ให้ฟรี
ให้ฟรีแล้วบ่
แล้วต้องมาเก็บที่หลัง
อ๋อเซ็นไว้ก่อน
ก่อนเซ็นไว้ก่อน
อ๋อได้เดือนบ่
เครื่องเรือส่งมาให้
<laughs> ไปหาใช้ชงไปลำหน่อย <laughs> ส่งฟรีไปพี่น้องเพิ่นมาเก็บเอาเงินได้เดือน
ฟรีส่งฟรี
เก็บยอดไว้เนาะ โอ้เราเพื่อจะขายว่าเดี๋ยวก็เฮิงเติมพี่เนาะบ่ได้ยอด <laughs> จุดลืม
ผมลืมมาแล้วบัด ไปเอาน้ำมาแล้วก่อนเนาะ น้ำโอ้ฮอนแดดแท้
ใช้ออกวิทย์อยู่บ่รถเหรอ พอแหลดได้เนาะ
เอามาโหพี่ฟัง
เออคน ใช่คนอ่ะ
เลยไปใช่
ฮะ เราจะไปนา ยังนะ เออ โอ้เอาแล้ว หายแล้วซะ
ว่าในผมบ่เดี๋ยวมันมา เลี้ยงไว้หันได้เนาะ เอาตัวใหญ่ออกมาก่อนก็ได้
ไอ้น้ำพวกข่าวในกับอันนี้อะไร แพงกว่ากันเลย
พวกเขาแล้ววะ
พวกข่าวบ่
มาห้างกันบหลายเนาะ
เอาน้ำเป๊ปซี่ออกมาก่อนครับ
กันบหลาย ไว้น้ำแล้วมันสำคัญ น้ำมันไหม สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เกลือแตกเกลือแตน
แดดแท้เนาะ มาน้ำมาเพิ่ม กินแล้วบ่เข้านะ
จำน้ำต้มปลาแล้วเพิ่นกินดิ
ฮะ
จำน้ำต้มปลากินดิ
จะโรยอ่ะ
จะโรยเรียบร้อยเลย
จ้าเรียบร้อย
อิ่มเรียบร้อย
ชื่อมาอยู่เฟิร์นนะ
ชูเฟอร์
เอาแม่แล้วเมื่อแล้วบ่
จักเมื่อเลย แต่ผู้เช้านั่งอยู่หั่นน่ะ
แต่ผู้สาวดิ
แม่น
สาวได้เราก็ยังว่าท่านได้มีผัวเนาะ
ก็ได้แล้วจังหวะ
สาวได้ สาวสันทับ
สาวซ้ำเท่า
อยู่ให้
ไม่ยาหรอก
เนี่ยนะ
กะไผ่ได้อยู่ไรกะไผ่
เอาแล้วกับไป
เอารถแล้วเอาไปรถยาหรอก หายแล้วรถ ทางข่าวซ้อนเลยพี่น้องเลยเพิ่นเอามันมาขาย โหเกิดก็บ่ได้ใส่ได้พุ่นน่ะ
โอ้เกือบอยู่หน้า
ตีเล็กวะ
วู้สุดยอด
นักสู้พเนจร
เพราะว่านี่เพิ่นมากอะนมเพิ่นกล่องหนึงวันนี่ เพิ่นมาขายมัน
ไปก่อน เจ้าคือลุงที่นี่จะกินลุงแน่
เออ เอาแนมลุงกว่าติเอาแนมมาเป็นได้บ่ อ่า
เราบ่อยากก็ยังไปคุ้มแล้วกินเนาะ
กินแน่ นอนแต่หน้าหัวจะงอกนั่น
เอื่อยเนาะเอื่อยแล้ววายแล้วงอกแล้วจะไหนเนาะนอกก็ยังงอกพอแห้งเลย ว้าฮอนแดดเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวเขาสต็อปกันเนาะ ขนน้ำกันคือสิบไหวและแหลดค่ะเอดี
เอาคนซอยก่อนได้ไว้แล้ว
<laughs> อึ๊บ ได้ หลังจากขึ้นไปตั้งแต่วันที่15จนถึงวันที่28
โอ้ยเนาะ ลุงมันคือห้างแท้นี่
ฮะ
คือห้างจะลงจะเลงแท้นี่
เอาของเนาะขายกัน ของขึ้นหน่อยบ่
มันคือของคือร่อยแท้นี่
อ๋อ
เป็นกลงเลงแท้
โยงเต็งยิงว่ะ ทางไหนเพิ่นห้านเพิ่นโยงเต็งยิง
เป็นมาลงเด๋ยว
โยงเต็งยิง ได้ขายเนี่ยข่อยห้านเจ้าอยู่ แต่ข่อยนี่แหละน้ำจืดก็เบิดแล้ว เอาไปซื้อเครื่องนี้บ่มันนี่
จากบาชีที่กันเบิ่งกัน
คนก็บอกไปอย่าลืมเด้อน้ำจืดไม่แน่
เอาขึ้นไปอีกก็ได้ให้น้ำนะเดี๋ยวมันตันนะเนี่ย
ครับ
เอาขึ้นไปอีกก็ได้น้ำ
ดู
เพราะมันอันนี้ได้พื้นที่หมองเอาของแลนะก็ไปไหน
นี่
น้ำมาเพิ่มเดี๋ยว มีเวลา เอาตัวนักๆได้มาไว้ก่อน
บัตรเพิ่นมีงานเพิ่นเอาไปหลายเกือ30 40แพ็ค มันอันนี้
เดี๋ยวน้ำมาเอิดป่ามาโดด
เอาไว้ก็บ่พูดดอกตัวนี้นะ เดี๋ยวจะน้อยก็ฮอดบุญใหญ่อีกเดี๋ยวเนาะ
โลกมีบุญใหญ่บ่
มีคนละปีนี่มีอยู่
กินข้าวเลยทุกวันเลย มันกินเลย มันตอนที่ว่าบุญ เรื่องเป็นว่า มาพูดปิติอ่ะ เจ้าไปยังลูกเจ้าไปยังลูก ลูกให้นะ ลูกให้ เจ้าสนน เฮ็ดยังซอยบ่ได้ไม่ต้องมาชน
เบิดแล้วนี่ก็เนาะ
เบิดละ
อืม
ลูก แล้วทีมากเรา จะทำว่า ขายของมันก็ได้เก็บไปแล้ว จ้างคนมากอะ5-6 ล้าน จ้างคนมาก6 ล้าน
เอาตอนนั้นไว้ให้เรากินชา3 ขวด10 ขวด
ฮะ
เอาไว้ให้เรากินชาตัว
บ่แล้วเฮ็ดเซเว่นเฮ็ดแบบ
มีบ่ค่อยแก้เลย
ห้างเตียง
จ้าเล็กน้อย
เออ
น้อยเข้ามาเล่น
เขาขายเครื่อง
อ่ะ
ยกเวใส่ตู้หนอกตู้เขา
รอด
แน่เนาะเซเว่นอยู่ใกล้ได้เนาะ ร้านน้อยค่อยหวังภาษีคนเข่าอยู่ว่าสายเนาะมันแข็งเฮ้ย
ไล่ไล่ไล่
มันต้องใส่อันนี้ภูมิยังอะไรนะ
เพราะมันอัตโนมัติเลย
ไล่ไล่
บ่
กินก็ได้
มันก็เป็นน้ำแข็งใช่หรอ
ใช้น้ำแข็ง
นี่น้ำแข็งพิมพ์มันนี่
อ๋อ มันแข็งเกินบ่
แม่น บางทีเอาไว้แนวพิมพ์มันเนี่ยจะแข็งไว้พอนะ เห็นบ่ล่ะออกมาสองขวดทำละลายใช่ค่ะไหม
เครื่องน้ำก้อนเนาะ
แม่นเพราะว่ามันแห้งโคตรบ่ เสมอนั้น ไอ้ ขวดสีเขียวว่าซั่น ยังสีเขียวยังบ่ได้มา
อืม
เอามาสี่กระสอบบอกเป่าอะไร
นมรสหวานบ่ค่อยได้ขายปานใด
นี่นี่มาเพื่อนสาวเจ้าก็
ขายแล้วจืด
เดี๋ยว
แล้วเราต้องปรับขึ้นบ่นี่แหละ
นี่ดิ
ฮะ
ต้องปรับเอาก็ได้
ได้อยู่ค่ะ มันอยู่เนี่ยเห็นบ่คอนตัวตรวจเห็นบ่จะเห็น มันต้องเอาลงบ่
ปรับขึ้น
มันก็คือกันกับแอร์เนาะ ถ้าปรับขึ้นสูงมันก็เห็นบ่ล่ะ มันเป็นคอนขึ้นนะ ก็เลยงงไงมันจะอยู่ในเด็กหยังค่ะนะ มันจะอยู่ในมัน จะโคมันจะคือเบียร์มันจะคือกับแอร์บ่ค่ะนะถ้าเฮาเล็งขึ้นไปมันสิบ่เย็นเนาะ ลดลงมามันสิเย็นใช่นะ
เอาบัดค่อยกดบวกบัดถอยหลังมันยังลึกแท้
บวกเข้าอ่ะ
ลดเนาะต้องกดลบเลยเนาะ
อืม
ลบขึ้นเนาะ
ลบออกเสร็จแล้ว เขาก็เลยงงไง
ใช่
มาเนี่ยจะนำก็เล่นต้องมาลุมพี่แต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งไงเขาสงสัยมันเป็นน้ำแข็งข้างๆมัน
เราก็ว่าเราเบาอยู่ เบาเราไม่ได้
อืมเป็นอันนี้เนาะ
อืม
ได้ยืนเขาคนเลือกทางบ้าน
เจ็ดนะลงมาเจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็ลงมาสี่
ประมาณนี้บ่
แม่นมันอยู่ในนี่แต่ว่า ต่างแต่มันเป็นน้ำแข็งน้ำหิมมันเป็นในนี่บ่ตูนี่นะ ก็บ่ได้ถามหมู่
มันเย็นแต่เย็นเกินนะ
อันนี้มันจะ
เสียงดังอืดอืดที่เลย ที่น้ำว่างข้างล่างจนแข็งอ่ะน้ำ
เมื่อโทรศัพท์แม่อยู่เฮือนน่ะ
มันบ่ได้หรอก
ฮะ
บ่ได้
อันนี้มันจะเป็นความเย็นอันนี้
เอาสู้ขนมเดือนมันมาขายไม่ได้ขายว่าเอามาในน้ำมันเหยียบ ใช่เราไปซื้อ
ไปได้หรอ ไปละเข้าแล้ว
น้ำแข็งจะซื้อเท่าไหร่
30
ชอบนึงนะ ชอบน้อยนึงจ้ะเนาะ ว่านั่นไอ้นายอาม่าก็
แล้ว
ชอบยืด
แต่ยังออก
เออ30ที่ ซื้อถูกอยู่จ้ะ เด้อสบายดีเด้อทางนี้เด้อ
เออสบายดี
ลูกค้าเขาก็นอนเลย
สิ่งกับติดกับ ลูก
<laughs>
ไปซื้อให้ มันเค็ม
ขนมเวียดหม้อ
อืม มันติดคอ
ห้า มันที่คอ
เอาไป
คำว่าบ่มีแม่มันให้กูเที่ยวคอกูบ่
จะบักมี่นะ
โอ้ มันสิเป็นขนม กูลงก็บ่ลงบ่ตกเอา มันมีขายนะ
โอ้ฝึกมาวันนี้พากันกินข้าวยอด
ว่าแล้วว่าแล้วแซ่บอยู่แซ่บ
แซ่บบ่ <laughs>
ข่อยบ่แล้วบ่แล้ว
ใช่ได้เนาะ ใช่คือว่ากินถ่านนี่
กินกำลังจะกินนี่แหละ
บ่เอาว่านี่ได้นั่งอิ่มได้บ่
เออ
กินขนมอิ่มได้
กินลูกชิ้นอันนึง
เออ
ชิ้นเนี่ยลูกชิ้นก็อันเดียว อ่ะลูก
พากินข้าวกับเผลอให้พี่น้องเลย เสร็จมี
กินน้ำ
อยากกินน้ำ
กินนี่กินน้ำกินนี่
แน่น้ำเฮ้
มาเด้ อ จะเจอพี่น้องเลย เขากินข้าว
ยัง เพิ่นห้องนี้ได้กินข้าว
ก็เลย
จะด้วย ข้าเมียให้อะ
ไปไกล
ไปไกลๆ แม่นบ่
เนาะ
<laughs>
เป็นมอไซค์นะ
มีให้ดิ
เออ
มันมีให้บุจักความ
บ่จะความ
แม่น
แม่นอยู่ติ
มีกันนะ
ภาษาเชฟโปนได้บ่แม่นภาษาเจ้าได
เอาบุญเนาะ
อันนี้ให้บ่จักความ
มันบ่แม่นแล้ว
มีให้ มีบุจักความ
มันคือมืดแท้หน่อยมานั่งแถวนี้กัน มันบ่แม่นแล้วนี่ภาษาเชฟโปนนี่
เฮ็ดแท้เนาะ
เด้อ
ข้าวเช้า
มืดอ่ะมืดจะยืนด้วยใช่ โอ้ยยังกระเตี้ยมผมก็ขาดไปหายังติ้มัดผมกัน
พักเบิดบ่
ป้า
ของตู้
คือเพชรแท้
ไม่รู้จะผ้าไม่แม่
พริกเพชรไอ้นี่
กินเยอะก๋วยเตี๋ยวนะ เพลิน
ก็คือไม่เขาว่าจะ
สองอย่างนะซื้อมาผู้เฒ่านั่นนะ
บ่
โอ้น่ากินนะ
เค็ม น้ำซุปอยากเค็ม
เค็มบ่
จะได้ขับปรุงใช้น้ำตอกน้ำตาลไป
ข้างมีที่เห็นไว้ให้ถึงทาง เฮ้ย
กินผักอะไร
เฮ้ย พักก็บอกเฮียนอันนั้นไปบ่ได้ไป ขาดบทเรียน
กลับมาเต็มคือเก่าที่ห่างเลย วางอยู่บ่เฮ้ย
เต็มแล้วว่างจะโล่งนะ
มันก็ได้ขายแล้ว ก็เอามาเพิ่มได้เลยชำมาเพิ่มเนี่ยว่างได้เลยนะ ซื้อกระดาษเฉาะชูมาเพิ่มขนม
พวกน้ำนี่ก็เจ้ากับมักนั่นอยู่บ่
น้ำนี่
พวกน้ำร้อยแล้ว
ได้อยู่ บดโยนแล้วก็เติมข้าวได้กินเลยค่ะ เติมข้าวได้เลยรับน้ำไอวิตามินก็เติมข้าวได้กินเลยหมดอ่ะ เบียร์ก็เติมเข้ามาแล้วเดือแก๊สดึงน่ะ ยังบ่ได้แกะ แต่ก็ถ้าได้เบิดดอกในข้างในกะ
ได้กินเรา
เพิ่นเซ็นมาอยู่60,000เพิ่นทันได้มาจ่ายอยู่
ในโลก มาขึ้นนะ จะไปโรงเรียนแน่นอน จะไปบ่มาเนี่ย เพื่อตื่นมาทันบ่ ไปเอง
เพิ่นมาร้านข่อยแพงเพิ่นว่า
หืม
เพิ่นมาข่อยร้านข่อยขายแพง
ขายแพง
ลูกสาวก็เลยบอกว่าแม่เอาของเวียดเมื่อขายแม่เหรอ เจ้าจะเอาให้ยังของไทยมันแพง ว่ะ
ของถูกกับของเวียดเท่านั้นแล้ว กินของเวียดบ่แซ่บหรือว่าบ่แซ่บ
ต้องเอามานะเฮ้ย
บ่สมราคาแล้ววะ
ว้าบอกมาดอกฮะ เฮามักแบบนี้เฮาล่ะ <laughs>
ต้องเบียดว่ามาอย่าเด้อต้องเบื่ออะไรนะ
เฮามากินแบบนี้ก็เลยเอาแบบนี้มาขาย <laughs> มักของไทยเลย มีอยู่มื้อได้ขายก็ได้ขายอยู่มื้อได้ขายก็ได้
เออเขาโลกอยู่
มื้อบ่ได้ขายก็บ่ได้ขาย
ห้าม คนห้ามคนบ่ได้หรอก
แม่น
แล้วแต่คนสิเว้าสิว่า เอาตามเอาที่สบายใจนะง่ายๆจ้ะ
ที่สบายใจเขาเราก็
มาชมโตนี่ก่อน
เอาบ่สิปรุงให้
ว่าน่ะข่อยกินนะวานแต่คือบ่ค่อยอยากว่าได
กินเนาะบ่ใช่เนาะ
ใช้น้ำตาล
จักน้ำตาลบ่ให้ครับโอ้ตาย
เด้อ
มีบ่นี่นะให้ถุงนะ หมดขึ้นนะข่อยก็เลยเอาออก
ฮะ
ไอ้เรื่องเอาถุงน้ำตาลมาให้เอื้อยดีกว่า
แป๊บนึง
แบบคล้ายๆว่า มันช็อตจะ หมดไปไวเลยขึ้นเลยก็เลยเอาออกมา
หมด
เก๊เลยหรอกยัง
มุดมุดมุด มันออกไปเลย
หืม
มุดไปไปเลย
ยังหมด
มุดไปไว
หมูหัวได้นี่
แม่นถุงมันหัวก็เลยเขา
ถ้าหมูหัวมันก็เจาะนั่นแหละ
รสนาดีบ่
เอาไปตากแหละ
นาละไม
เอา
ไม่
ไม่ดีเลยไม่ดี
มาเป็นมากันด้วยค่ะ
อืม เฮ้ย อยู่ดิบ่ได้มา
มาเหรอ
ดิบ่ได้มา มาแต่น่ะ
มือน้ำขาวแล้วลง
เนี่ยมากันเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ไปมาสิเออมาอยู่ เพิ่นลงมาเฮ็ดเวียกเพิ่นลงมาเวียกบ่แล้วเวียกบุญนะ
จ้าเจอเด้อ มึงแท้
เอ้าเพิ่นลุกแล้วดิ มื้อ7ค่ำเลยบ่เว้ย7ค่ำไหมเนาะ เพิ่นอันที่เราเสียกินเลย
อ๋อยังอีกหลายมืออยู่
ว้าย
ลูกสาว
ว้าย
ง่ายมาก
ลูกสาวลงมาบ่
จ้าเจอ
มาถามมา
จะลุย
โอ้ ดูดิหูจักแล้วอยู่ดิว่ะเลย
เดี๋ยวมือ
มาลูก ใช่แน่ๆถามว่ายังไม่ได้พูดเลยว่าน้องลงมาเลย
ยังเขามั้ง
จะลุย
กำลังกินข้าว
ไปดี จะเลยบ่
จะเลย
กินเรื่อยกับจักนะเลย
จ่าเลยจ่าเลย
อืม
จ่าเลย
แล้วไปมาเมื่อ
เป็ดครับ
จะเลยจะเลย
ห้องปู่ห้องยานี่เขาบอก
จะเลย
ห้องปู่ห้องยาเอาอ่ะ
เดี๋ยวดี ยังจะเลยจะเลยนะ
จ่าเลยกินเลย
อืม
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเลยกินเลยว่ะ
กินเลย
เดี๋ยวเลย ไม่ดี
ขายแม่มาม่วง
เ
ไปส่งเล็กน้อย
เดี๋ยวลูก
คือว่าที่นี่บ่ไปซื้อมาเผื่อบ่
อ้าวไผสิหัวไผสิมา
อ้ายไปซื้อมาเผื่อน้องจะเก่า
เด้น่ะยังอยู่น่ะ กล่องน่ะ
อันนี้กินเต็มๆบ่
กันอีบเลยกันกินก้อนนี้เลย กันกินต้มปลา
เอ๊ะนะ
โอ้ยมีช่างเลยบ่
ว่าจะคอยพายเจ้าอีกเจ้าอีกเบิด
ไว้พวกมาค่ากัน
เดี๋ยวเราเห็นอยู่เราเห็นอยู่
ว่าแปลกแปลกแต่ว่าเราเห็นลูกค้าแล้วคือบอกเขามา
มาแล้วมาแล้ว
คันว่าว่าวนี่นับตั้งแต่มื้อนี้นี่มื้อหน้านี่บ่รอดได้นี่ เบิ่งเด้อ
ย่านยังลูกย่านยัง
ลุงเชียง
เอ้
ลุงเชียงเห็นหน้าลูก
ย
ที่ยันลุงเฮิมมียันเชียงบ่
ซื้อแน่ซื้อแน่ เอาไปลูกไปไปเอานมไปไปเอานมไปเลือกเอานมไป เลือกเอานมไป
หมดหน้านี่
มันแดดแล้ว ห่อนแล้ว
ไปเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอาไปไปเบิ่งไป
เลือกเอาคนไหน
ค่าซาเล้งติ
มาเพิ่นบอกให้เลือกมาลูกมา
ฮะ
เพิ่นบอกให้เลือกมา
เอาไปเลือกเอาแม่
มาไว้ไว้เพิ่นบอกให้เลือกนี่
เจ้ารู้ละไปถามราคา10,000 กีบไปถามราคาเจ้าอย่างเดียว
10,000ได้เดี๋ยวเนาะตะกี้หา ขึ้นคือกันนี่กะ
ตู้เนาะของหวานมีบ่ไม่ค่ะ
ด้วย
ตู้ดำเด้อ
มาจากทง
เอาซองมา
โอ้โหใหญ่แท้นี่
พันดี
แม่
กล้ากระตูนแล้วแบบนี้
แต่เห็นทิปแล้ว เอานะโอ้ยเอาเอาจากถุง เอา
ต้มยำกูบาท
ฮะ
คืออันเมฆาอันไปขายตกกระเทนานแท้นี่บ่
แม่น คือทะเบียนรถเคยวะ
แม่นแหละ เห็นเจ้าโพดลงเฟซอยู่แล้ว
ตกกระเทนาอยู่ไส
หน้าขอนแก่นนี่ได้ทางสางใต้
หาที่บางอ่างอยู่เนาะ
มันลม
เอาไปเลย เดี๋ยวเอาไปให้อันนั้นเพิ่นกินอ่ะ ไปเลย
ผมน้อย
มีเบิดเนาะ ทางนั้นก็เบิดได้นี่เนาะ
กันนี่ฮะ
ย่านยังลูกนะย่านยัง
หลายคนจะได้เนาะขายนี่กะเห็นหลายคันจะได้ผ่านไปผ่านมาเลย
แม่นสายนี่มีหาขั้น
เออ
ข่อยขั้นที่หา มาซ่า
เพราะมันแล้วแต่ถึกจังหวะเนาะ
พอป่ะ
รวมด้วยสาวบุรีเด้อ
ของไปของมัน
ฮะ
เป็นเจ้าภาพ
<laughs> แต่ว่า
จะว่าตอนไหนน่ะเอาข้าวผัด
มันก็เดินในโรงเรียนนึงเนาะไปน้ำหมู่เนี่ย
ข้าวผัดน้ำเนี่ย
<laughs>
เออเป็นเจ้าภาพดิ
สิแยกทางมาติ
เอาไปให้ลูกหลานนะกินในกระซิบเนาะ
เออที่เบิร์ดเดย์
ตอนนี้ โอเค เป็นกระเป็นอะไรเงี้ยยังเอาอะไรให้เราอะไร
ของเฮาสาม
ได้เด้อไม่ค่าเด้อ
30 40
กระปุ้น
40
น้ำหวานซี
80 100,000 110,000 120,000 130,000
นี่เด้
ไปเลยตี
นับบัววะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
หาทุ่งเลยว่า
เอากระปุ่นก็ 50เลยเด้
10,000 นะว่าไงถุงละ
เอา
เออ
เฉพาะน้ำหวาน
เริ่ม
น้ำหวานก็ 50เลย
ก็ 90 50 เนาะ
เออ 50
เออ
50 70 80 90 100,000 อันนี้ 30 120,000 130,000
เก้า แสนสิบ เออ
130,000โอเค
130
ประมาณ200 บาท
100 บาท
แม่200 บาทประมาณนั้น130เอาเบิร์ดใส่ก็ได้ไหม ตอนนั้นเราขอพัดเนี่ย ไปให้เล็กน้อยกิน โอเคพอดีเนาะ
ใจเด้อโดย
โอเคขอบใจขอบใจ
150,000พอดี
ห่อต้มก็มีเนาะ
โดย
ไปค่ะเนาะ
150,000
ครับโต
เส้นหาขาดโต
กินต่อ
พอดีแล้ว
ต่อกินต่อมา
ข้าวอยู่แล้วเอา
นั่งน้ำกันเลย
อ่าโหถ้าเราสิกินบาท
เอาให้ยังให้นะ
มา
นี่เอานี่พูด
กินต่อ เดี๋ยวที่พุ่นที่เข้า
ข้าวบ่แห้ง
ไก่ทางครับ
เอาลูก เอาบ่ข้าวผัดอีหล่ะข้าวผัดบ่
พัดอยู่นั่นมาเอาไหม
เอาบ่เอาน้ำหวานนี่น้ำหวาน
เอาไหมลูก
น้ำหวานเอาถ้วยมาใส่เลย
เอาไปแม่เอาถั่วไป
ถ้วยมาใส่
โอ้ยเขียนนางหน่อยนี่ดิ
บ่ลงว่ะ เพิ่นเป็นแขกนะบ่
ย่า ย่านะ
เออเพิ่นยังบ่เห็นหมู่เพิ่นจะติ
จะบ่เห็นในนี่เลย
แต่นี่ยังบ่มา นี่เพิ่นบ่ฮู้ได้นี่
นึกว่าจะออกอะไรยังบ่ทันออกสิ
โอ้หายต่อมา
ไปออกไปเที่ยวนึงแล้วบ่
ไปลงลูกนะ ลูกไปซื้อน้ำมาเพิ่มอีก เดี๋ยวไปไหม
เป็นยังไงเป็นแต่รอดอยู่บ่หันขาว
จังได้นะคือ ถามแม่ค้าผู้ใดนี่
ก็
จะไปรอดบ่
ไปเรื่อยๆแหล้วคันสิไวๆคืออยู่ในเมืองก็บ่แม่นได้เหรอ
มันคือหมามันบ่คือเนาะ
บ่คือแล้ว อยากให้รอดกับเมาไว้นี่
สั้นก็บ่ไหวแล้วเขาไปเห็นเมื่อยต้องเมื่อยตามเนี่ย
เมื่อยฮะ
สิออกมาทางไหนซะบ่นี่ออกมาอยู่บ่ ถ้าอยากให้รอดกับเมานี่น่ะปุ๊กกะปิกทางหน้านี่
สนับสนุนห้านค้านิดหน่อยและห้านใหญ่น่ะก็ถอยนั่นจักหน่อยก็ได้
บ้านนอกเฮาน่ะมันนี่
อืม
ก็จัง มัน คือว่าคำมันไม่ห่านเดียวคล้ายๆอยู่
บ้านนอกแล้วก็บวกกับเขาเจ้าก็
เพราะมันหลายห้านเด้ ไปนี่ก็ห้านค้าเด้
หลายห้าง
ลงนี่ก็ห้านค้าบัดนี้
หลายห้างบ้าน
บัดพุ่นก็ห้านค้า มานี่ก็ห้านค้ามันใกล้กัน
เจ้า กับกินก็ เล็กไม่น้อยก็ว่ามีแต่ว่าแพงนะ
แต่ว่าห้านข่อยสิเป็นวัยรุ่นเด้อ
มันจะวัยรุ่นบ่
แม่นวัยรุ่นวัยรุ่นจะมักของไทยเด้
อืมอืมอืม
วัยรุ่นจะเขา ผู้เฒ่าเขาอยู่หาพาลูกพาหลานเขาแต่ชาวบ้านก็เป็นวัยรุ่นคือเก่า แม่นก็ได้อยู่ เพื่อนใกล้ๆเพิ่นคาดย่างไปไกลเพิ่นก็เข้านี้
น้ำหวานน้ำหวาน เดี๋ยวน้ำมันพ่อพี่ไหมพ่อพี่ไหมเป็นยังย่านยัง
หวยนี่จะว่าได้ฮะเราจัก10 ปี
ย่านยัง
โอ้ตั้งแต่ข่อยสมัยข่อยยังน้อยๆรุ่นสมัยย่าอีกว่าเด้
ย่านนี้อะไรกินนะ
จักเฮิงบ่เฮิงได้รุ่นนี่ เอาง่ายๆว่าถ้าไปบูชาเลขก็เห็นเด็ก
แล้วว่าไม่ให้
แก้วลูกแก้วแก้ว
ข้าวโบราณนะถ้วยเลยนะ
หลายปีแล้วเนาะ
แม่น
เด้อพากันกินดูเด้อ
เขาสิเปรียบเทียบใส่กับเป็นเดทคักเลยได้เลยถ้วยเลยนะ
บ่บอกกันเลยหรอกเรา
บ่บางคนเพิ่นก็อายคือกันได้
เออ บ่มีหรอก
อายแนวกินได้
ตัวเดียว
ต้องมาอายมันบ่อยากมีละ
มีหาคนบ่
กูมือนะ
ว่าซะ
มา
เห็นบ่ละวันยังให้มาชุมือให้บ่ได้
ฮะ
มาชุมือแล้วอ่ะ
อืม
ให้อ้วนได้แล้วอ่ะ ว่าซะ โอเคได้พี่น้องเนาะพากันกินข้าวกินน้ำก่อน
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้
อ่ะ จากคลิปนี้แม่น้อง
อ
สบายดี
เปียกสิขอจบก่อนเด้
สบายดี
อเนาะ
สบายดีเด้อลูกสบายดีไหมสบาย
สบายดี
สบายด
ดีกัน
ี
สบายดีกันสบายดีกัน
เร็ว
สบายดีกัน
น้ำบูดเท่าไหร่นี่บ่
ย่านเลย
มันเป็นยังนี่นี่ล่ะ
มืด
โอ้อยากอยู่ในรถใช่บ่ โอเคจ้ะ
มาขอ
อ่ะโอเคเนาะให้พี่น้องเนาะเดี๋ยวทางพ่อน้องเปียกเพิ่นเอาน้ำ
ขอแน่
ลงมาหอดแล้วก็แกน้ำมาให้เลยเราเห็นน้ำเราเบิด
อย่าบอกครับ
ได้ขายดีห้านจนบางเหรอ
กินข้าวกินข้าว ไอ้ข้าว
แต่บ่มีนี่
แต่บ่มี
มามามา
สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปียกขอลาไว้พี่น้องเพียงสนิทกันเด้อเราขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส้มซองของแม่น้องเปียกมาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี